Not my here, because I got this.
It's far away. พาน้องหมาออกมาเดิน เดี๋ยวยายจะไปดูวอลนัทนะ น้องหมาฉีรอยายตรงนี้นะ Sit down เลยลูก น้องหมาฉี
Sit down.
have a good time. Sit down. Sit down. นั่นร้อนแล้วน่ะนะ
No, that's not the one you should go in.
นี่เส stand for a minute. มันใกล้ถนนตรงนี้ต้องผูกเชือกไว้ จะใกล้ถนนเลยไหมลูกหมาชี good boy ใช่ไหมลูก สวัสดีครับ มันห่อนมันนะ ผม
Yes. Yeah, as you look up.
eight years old now, aren't you? Hmm?
Don't don't tell me now. Do you want do you want <laughs> want Archie said how old you are?
Can you still running for a minute
Stay still, Nanny said.
to show picture?
Come here then. Come.
Yeah, too near running.
Come. Come. Sit. Sit. Sit.
เออ จังสันแน่ใครแน่ พูดกับแม่นะ ดี ขอบคุณครับที่พาผมมาเดิน
Love you. Love you.
สวัสดีครับนะ
Yeah.
ผมแปดขวบแล้วครับ นั่งโดนบ่ได้ละมึง อะ
Keeps looking at me.
Talk to your mommy. Oh dear.
Yeah. Yeah.
Did you have a good time? Lovely walk. Yeah. And then time to go home for a drink.
Yeah.
ไปไสบัด
Yes.
You want to go home or something?
I don't know. He keeps looking at me.
What's your name? Your name?
What do you want to do? Tell Mummy. He keeps looking at me. What do you want to do? I think it's a drink.
I want a drink.
Mummy didn't bring your.
Let's go home then.
Look, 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 look.
Oh, he want to go exploring. เนี่ย โอ้ เหี่ยวอีกแล้ว เดี๋ยวย่าสิพาไปเบิ่งอันโวนัทนะ Yeah, it is. โอ้ มันเป็นอีหยัง ว่าอัน วูนัท วอนัทจังเพิ่นจ้า มันก็สิดกอยู่ปีนี้ นี่ต้นวูนัท ต้นนี้น้อยน้อยน้อยกว่าต้นนั้น ต้นนั้นนี่ใหญ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อจ้ะ เขียวขจีเลยต้นไม้ ไปเบิ่งต้นนัดจ้ะเพื่อนๆจ้าน้องหมาที่พูนไกลๆพู้นมันย้อนแสงนี่นะบ่รู้ว่าต้นนี้มันเป็นต้นวอลนัทมาย่างหมาดูอยู่จ้ะสวนสาธารณะหม้องย่างหลายค่ะถ้าอากาศบ่หนาวนั่นหม้องย่างหลายแท้ๆพู้นน้องหมาดีดด้องดีดด้องอยู่พู้นถ้าออกมาย่างนี่ดีดด้องดีดด้องอยู่ว่ะเดี๋ยวยายสิมันย้อนแสงสิพาไปเบิ่งวอลนัทสิมาเก็บนี่นะมันสิทันกระรอกบ่นี่วอลนัทนี่นี่ที่ว่าเขาแบบบักถั่วน่ะจ้ะบ้านเราก็สิเป็นบักบกหั้นนะบักบกฝรั่งเด้อนี่เด้อโอ้ดกดีแท้ๆเพื่อนๆจ้ะปีนี้ผลไม้อิหยังก็ดกจ้ะยังว่าวอลนัทเดินน้องหมาพู้นน้องหมาน้องหมาอยู่ไกลพู้นมาวิ่งถ่ายยายมาพ้อวอลนัทนี่บาดนี้มาวอลนัทปลิวแว่งๆแว่งๆอยู่ว่ะ